ผู้แขวนพระเครื่องกับผู้ไม่แขวนพระเครื่องต่างกันอย่างไร พูดในมุมของผู้ที่ไม่แขวนพระเครื่องก่อน จะมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือปฏิเสธพระเครื่อง บอกเป็นของงมงาย นะไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ กับประเภทที่สองคือ เกิดปัญญาแล้วเข้าใจแล้วจึงไม่แขวน กรณีที่หนึ่งคือ ไม่ให้ค่าพระเครื่อง กรณีที่สองคือ เป็นผู้มีสติปัญญาแล้ว ฝั่งของผู้ที่ไม่แขวนพระ ทีนี้มาดูในฝั่งของผู้ที่แขวน แขวนพระเครื่อง บูชาพระเครื่อง ลองดูคนประเภทที่ว่าคนแขวนพระเครื่องกับคนไม่แขวนพระเครื่องเนี่ย ได้ประโยชน์ต่างกันอย่างไร คนที่แขวนพระเครื่องหนึ่ง เชื่อไหมว่าเขามีความละอาย เขาจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่เขาจะระลึกถึงพระที่อยู่คอเขา การระลึกถึงพระที่อยู่คอนั้นมันมันเป็นเหมือนการระลึกถึงคุณงามความดี ของครูบาอาจารย์องค์นั้น จะไปลักขโมยของเขา จะไปคดโกงเขาหรือจะไปปล้นจี้เขา นะนึกถึงคำครูบาอาจารย์นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แขวนอยู่บนคอตัวเอง ก็สามารถระงับความชั่วนั้นได้ เรียกว่านึกถึงคุณของพุทธะครูบาไม่เคยเห็นใครแขวนพระแล้วไปทำในสิ่งที่เลวร้าย แขวนพระแล้วไปปล้นจี้เขาไม่เห็น คนที่เขามีศรัทธา ในพระพุทธเจ้าจริงๆไม่เป็นอย่างนั้น